อันนี้ลูกค้า อะไหล่ไม่มีมานะคะ เสียบให้เฉยกำลังสอนดัดอะไหล่อยู่ ศิษย์เอกศิษย์เอก
ผิดเอก
เทพดุสิตอำพันทอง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 
คนละแนวกันละ ไม่ไง อ๋อต้องกลับนิดหน่อย ผิดอันละ พอกลับมันก็จะหักเลยทีนี้
ใช่ลวดจะดัดได้แค่ ครั้งสองครั้งมันก็จะหักแล้ว สู้สู้ตึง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 คิ้วผูกโบเลย ตึงตึงตึงป้องป้องชึงตึงตึงตึงป้องป้องชึง
นี่ คุณถ่ายตอนที่มันสำเร็จแล้วเนี่ย
ตึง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 ชึง
ไม่ได้ ถ่ายอะไรตอนที่มันยังไม่สำเร็จ
ทุกคนต้องมีครั้งแรก ท่องไว้อย่าไปกลัวมัน ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้อะ คนอื่นทำได้ก็มีสองมือเท่าเรา อืม ทำครั้งแรกก็มีใครสวยหรอก แต่ขอให้เข้าใจเดี๋ยวมันจะสวยไปเอง วันนั้นคุณอาจจะดัด วิธีการล็อกที่ดีกว่านี้ด้วยซ้ำไป ที่ดีกว่าของเก่าด้วยซ้ำไป
ต้องเอาอันใหม่
ดึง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 ตรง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 ดึง